ไม่มีใครทำมรรคผลให้เกิดขึ้นได้ มรรคผลเกิดขึ้นเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราบริบูรณ์ นี่ศีลสมาธิปัญญาของเราจะบริบูรณ์ได้ไหมทฤษฎีชี้นำต้องถูกนะ ปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นแล้วเพื่อพ้นทุกข์นะ จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องรู้นะ ถ้ากิเลสครอบงำจิตได้ มันก็ปรุงแต่งการความคิดคำพูดการกระทำที่เลวออกมานะ มันก็เวียนว่ายไปสู่ความทุกข์ นี่ถ้าเรามีสติรู้ทันรู้ทันไปเรื่อยนะสติเราก็จะแข็งแรงขึ้นจิตเราก็จะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นนะตั้งมั่นขึ้นมาเองนะ แล้วปัญญามันก็เกิดมันก็เห็นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับไปทุกสิ่งเกิดแล้วทุกสิ่งดับนะ แต่เดิมเราอยากให้ภาวนานะเราก็อยากให้จิตของเราดีอย่างเงี้ย ภาวนาไปถึงจุดหนึ่งจะรู้เลยจิตก็ไม่ใช่เรา ตัวเราไม่มีเนี่ยเป็นปัญญานะที่มันเกิดขึ้น นะอริยมรรคก็เกิดขึ้นในขณะนั้นแหละ ศีลสมาธิปัญญานะประชุมรวมกัน ที่จิตในขณะจิตเดียว ด้วยกำลังของสัมมาสมาธินะเป็นที่รวม จิตนั้นเป็นที่รวมเป็นภาชนะนะ แต่จิตนั้นจะต้องเป็นจิตที่ทรงสัมมาสมาธิจริงๆถึงจะเป็นภาชนะที่รองรับคุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างให้มาประชุมกัน โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการฟังแล้วเยอะ ภาวนาไปอย่างที่หลวงพ่อบอกฮะ มันเกิดขึ้นครบเองนะ แล้วมันจะรวมตัว เข้าที่จิตนะ ในขณะจิตเดียว ด้วยกำลังของสัมมาสมาธิ นะ แล้วมันจะล้างกิเลส กระบวนการนี้นะเกิดสี่ครั้ง ครั้งที่สี่ก็คือกิเลส คือความไม่รู้อริยสัจถูกทำลายไป นี่คือเส้นทางนะเส้นทาง